อะวันนี้
เฮ้ยจริงเปล่า
ผมเล็งไว้แล้วโกยัส
อันนี้ซื้อให้ใครอ่ะ
ผมมาชอบซื้อเก็บไว้ในห้องเพราะว่าบางทีสาวๆเวลามาออกอะไรเงี้ยคนบางคนเขาไม่คิดเงินไงเราก็ต้องให้ของเขาแทนอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขามาเลือกของ
เออ อ๋อ มีมีเราก็มีน้ำใจ
แล้วแล้วเราต้องหอมหัวเขาไหม
ราคาไม่แพงมากก็หอมหัวแต่ถ้าแพงมากเดี๋ยวค่อยว่ากันโกยัสเป็นเนี้ยผมจะซื้อผมรู้ได้ไงว่าแท้
อ่า
อย่างแรกนะฮะวิธีการตรวจสอบกระเป๋าดมกลิ่นนะครับดูงานดูคุณภาพของงานครับ
อันนี้ผมไม่จริงแต่จริงๆผมก็ใช้นะโกยาแต่ผมจับไม่เป็นว่ะหมื่นหนึ่งขายน้อง
อันนี้งานดี อ่า
อื
นี่นี่
ม เอาแปดพันแรกกับน้อง
บัญชีมา
นางเอกกู
เล่นไป โอเคครับตามนั้น
คุ้มแล้วแปดแปดพันคุ้มแล้วพี่พี่มาเลข ขอเลข บัญชีโอนเลยพี่เอาเดี๋ยวคัดแล้วไม่ได้
ทำไมนิสัยน้องกูระยำ
อยู่อยู่กับแจ็คแฟนฉันอยู่กับแจ็คแฟน
มึงนี่มันมึงชกเลย
อ่าอยู่อยู่กับแจ็
ฉันเยอะ
มึงมาดูลูกพี่กูก่อน
คบอย
โอเคแปดพันขอบคุณครับพี่ครับพี่ก้อย น้องก้อยพี่เขานี่เป็นแฟนคลับน้องก้อยเขาอยากให้น้องก้อยมีกระเป๋าใหม่
พี่นิกกี้ซื้อพี่นิกกี้ซื้อ
พี่เขาช่วยออกครึ่งนึง เออไม่ได้ไม่ได้ต้องเอา เลือกเลือกอ่าอ่ามาอ่าพี่ถือก่อนนะมีใบนี้
มึงไม่สนใจโลกเลย
อ่าใบนี้ใบนี้ใบนี้อ่าใบนี้นะ
เลือก เราหลบทางนี้ก็ได้ครับลูก
อ่ากีกองชี่นะ
บาลองนี่บาลองนะ
ลองมาลอง
บาลองบาลอง
แล้วก็มีใบนี้ใบนี้นะอ่าแล้วก็หลุยใบนี้
ให้เขาซื้อให้ทำไม
พี่เขาเป็นแฟนคลับเขาออกให้คุณครึ่งหนึ่งคุณเอาไปเถอะคุณอย่ารู้รู้เยอะ เอาไง
ชอบไปไหน
ใบไหนอ่ะเลือกมา
ขาวก็ได้ค่ะ
ใบขาวขาวใบไหนอ่ะ
ขาวอันแรกอันนี้ค่ะ
อันอัน
อ่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟช่วยออกครึ่งครึ่งหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหนูออก
เอาใบเอาใบก้อยเขารวยเอาใบ เขารวยเร็วขอบคุณพี่เขาเร็ว
นี่นะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าเก่งมากก้อยเก่งมากแค่นี้
แล้วคลิปคลิปหน้าคลิปหน้าคุณส่งมอบนะ
ส่งมอบได้
ส่งมอบส่งมอบนะผมรอดู
จัดไป
วันนี้จะมาเปิดเป๋าดารา ก็คือเปิดเป๋าก้อยอรัชพรนั่นเองนะจ๊ะ อย่างแรกที่เราพกทุกวันเป็นประจำนั่นก็คือกระเป๋าตังค์นะคะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นคือถ้าเราไม่มี <laughs> ไม่มีเงินเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกที่พกตลอดหน่อย
แล้วถ้าให้เลือกหยิบแค่สิ่งเดียวในกระเป๋าจะเลือกอะไร
เป๋าตังค์แน่นอน
เป๋าตังแน่นอน
เพราะว่าถ้าเรามีกระเป๋าตังค์เนี่ย เราซื้อได้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เลือกสิ่งนี้ค่ะ